สวัสดีครับผม อยู่กับช่องมิสเตอร์สปีดนะครับ หลายคนสงสัยว่าหวยธกสเนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าหวยธกสเนี่ยคืออะไรเนาะ หวยธกสนะครับ วิธีซื้อสลากออมทรัพย์ธกสและราคาต่อหน่วยของสลากออมทรัพย์ธกสนะครับ ก็คือสสลากธกสนะครับ ออมเงินไว้ในสลากออมทรัพย์ธกสน่าสนใจอย่างไรนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การการเกษตรนะครับ ไม่ได้มีแค่บริการแค่บัญชีเงินฝากและสินเชื่อเงินด่วนเท่านั้น แต่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการออมเงินของคุณนะครับ นั่นก็คือการออมเงินในสลากออมทรัพย์ธกสนะครับ โดยความน่าสนใจของสลากออมทรัพย์ธกสคือนะครับ คุณจะได้รับดอกเบี้ยสลากธกสตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ และยังมีโอกาสลุ้นรางวัลในแต่ละงวดอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนที่คุณจะซื้อสลากธกสเนี่ย คุณจะต้องไปดูรายละเอียดก่อนว่า สลากออมทรัพย์ธกสมีกี่รูปแบบนะครับ แล้วแต่ละแบบน่าสนใจอย่างไรนะครับ ในช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น สลากออมทรัพย์นับได้ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับประโยชน์นะครับ ในทางตรงกันข้าม สินทรัพย์ที่มีความ ผันผวนสูงอย่างหุ้นและกองทุนรวมนะครับตราสารตราสารหนี้ต่างๆเนี่ย โดนโดนเขาเทขายอย่างหนักนะครับ แต่นักลงทุนวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัย ก็คือการลงทุนแบบสลากออมทรัพย์นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า สลากออมทรัพย์ธกสคืออะไรนะครับ บางคนอาจยังไม่เข้าใจนะครับว่าสลากออมทรัพย์ธกสที่หลายคนซื้อลงทุนนั้นน่ะคืออะไรนะครับ ซึ่งสลากออมทรัพย์ธกสคือการออมเงินในรูปแบบหนึ่งนะครับ โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ เป็นผู้กำหนดระยะเวลาในการฝาก ซึ่งผู้ลงลงทุนสลากธกสออนไลน์จะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยนะครับ พร้อมทั้งมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลไม่ต่างจากการตรวจสลากกินแบ่งนะครับ ทั้งนี้สลากออมทรัพย์ธกสนะครับ ก็มีด้วยกันหลายประเภทนะครับ และมีหลายราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลากธกสหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับ หรือสลากออมทรัพย์ธกสหน่วยละยี่สิบบาทเป็นต้นนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่า รางวัลสลากธกสเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ และมีขั้นตอนวิธีซื้อสลากธกสอย่างไรนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ ทางออนไลน์นะครับ เว็บไซต์ธกสนะครับ ในแต่ละเดือนนะครับ ท่านอย่าได้ลืมตรวจสลากธกสนะครับ ที่ท่านซื้อไว้เนาะเพราะว่า เมื่อไม่แน่ใจว่าท่านได้ตรวจสลากธกสย้อนหลังเนี่ยตัวท่านอาจเป็นผู้โชคดีหนึ่งหนึ่งในนั้นนะครับที่ได้รับรางวัลก็เป็นได้นะครับ อ่า ซื้อสลากออมทรัพย์ธกสหรือสลากกินแบ่งดีกว่ากันนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับ แม้ดูเผินๆนะครับสลากออมทรัพย์ธกส จะมีคุณสมบัติคล้ายกันกับสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่หากไปดูรายละเอียดก็จะพบว่าสลากออมทรัพย์ธกสเนี่ยมีข้อแตกต่างนะครับกับสลากกินแบ่งอยู่ไม่น้อยนะครับทั้งในเรื่องของราคาและรางวัลที่ได้รับนะครับ อย่างไรก็ดีจุดเด่นของสลากออมทรัพย์ธกสเนี่ยคือแม้ว่าเราจะไม่ถูกรางวัลแต่เงินเงินต้นของเราก็ไม่ได้สูญนะครับต่างจากเราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เนี่ยถ้าไม่ถูกรางวัลขึ้นมานะก็ไม่สามารถรักษาเงินต้นเอาไว้ได้เลยนะครับ อ่า ก็เป็นแง่แง่ดีของธกสนะครับก็คือเราซื้องวดนี้แต่เราไม่ถูกนะเราก็ไปลุ้นงวดถัดไปนะครับไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับแต่สลากรัฐบาลเนี่ยเราซื้อไปแล้วมาไม่ถูกนะครับก็คือเราก็ต้องควักเงินไปซื้ออีกนะครับ อ่านะครับดังนั้นถ้าหากถามว่าการซื้อสลากธกสกับสลากกินแบ่งเนี่ยควรเลือกซื้อสิ่งไหนดีกว่ากันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะครับของคนซื้อเป็นหลักนะครับ อันนี้ถ้าคุณเน้นความปลอดภัยนะครับในส่วนของเงินต้นเนี่ยอยากจะสร้างนิสัยการออมนะครับ ก็สามารถเลือกดูวิธีการซื้อสลากนะครับสลากธกสได้เลยนะครับ อ่าทีนี้มาดูสลากออมทรัพย์ธกสซื้อที่ไหนได้บ้างนะครับ สำหรับสลากออมทรัพย์ธกสเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ธนาคารและแอปและก็เว็บไซต์นะครับ ราคาสลากออมทรัพย์ธกสมีกี่บาทอะไรบ้างนะครับ ราคาสลากออมทรัพย์ธกสมีทั้งหน่วยละหน่วยละหนึ่งร้อยบาทและยี่สิบบาทนะครับ ความเสี่ยงอ่าความเสี่ยงของสลากธกสนะครับสำหรับสลากออมทรัพย์ธกสเนี่ยถือเป็นการลงทุนความเสี่ยงต่ำนะครับมีผลตอบแทนนะครับก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็อยู่ในระดับปานกลางเนาะ อ่าส่วนผลการออกสลากธกสนะครับ จะออกในทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าซื้อฉลากแล้วซื้อสลากออมทรัพย์ธกสแล้วจะออกผลในวันไหนนะครับก็คือทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ นะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับ ใครที่รับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับข้อมูลดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ